จากขยะไร้ค่าสู่แนวคิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน เมื่อขยะมีค่ามากกว่าที่คุณคิดแนวคิดคนสร้างขยะขยะสร้างคนนำชุมชน สู่สวัสดิการเพื่อการจัดการปัญหาขยะอย่างยั่งยืน จึงเกิดขึ้น ที่นี่องค์การบริหารส่วนตำบลไค้นุ่นอำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ทำแนวคิดดังกล่าวสำเร็จมาแล้วภายใต้นโยบายกระทรวงมหาดไทย ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานธนาคารขยะ Recyclable Waste Bank ซึ่งเป็นหนึ่งในกลไกสำคัญที่สอดคล้องกับนโยบายระดับประเทศ
ครับสำหรับกองทุนธนาคารขยะตำบลไค้นุ่นก็มีการได้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2565 โดยมีหมู่บ้านโนนสัมพันธ์หมู่ที่ 7 นะครับเป็นต้นแบบในการดำเนินการ ซึ่ง ในปี 2566 ก็มีการออกรับซื้อขยะ แล้วก็มีการประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมจนทำให้สามารถ ขยายผลได้ครอบคลุมทั้ง 13 หมู่บ้านในตำบลนะครับสำหรับเงินที่ได้จากการรับซื้อขยะขายขยะก็จะอยู่ที่ประมาณ 43,000 บาท มีการนำไปจัดเป็นสวัสดิการด้านฌาปนกิจสงเคราะห์ช่วยเหลือค่าทำศพสำหรับครัวเรือนต่างๆเนี่ยประมาณ 2 ครัวเรือนเป็นเงินจำนวนประมาณ 4,000 บาท
กองทุนธนาคารขยะตำบลไค้นุ่น ปัจจุบันมีจำนวนครัวเรือนที่เป็นสมาชิกทั้งหมด 312 ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 21.23 ของครัวเรือนทั้งหมดในพื้นที่ตำบลไค้นุ่น และได้มีการมอบเงินสวัสดิการฌาปนกิจศพ ให้กับสมาชิกกองทุนธนาคารขยะตำบลไค้นุ่น มาแล้วจำนวน 2 ครัวเรือน เป็นเงินจำนวน 3,960 บาท แต่ครัวเรือนในพื้นที่ยังเป็นสมาชิกไม่ครบทุกครัวเรือน องค์การบริหารส่วนตำบลไค้นุ่นจึงต้องมีการประชาสัมพันธ์ สร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มจำนวนสมาชิกกองทุนธนาคารขยะตำบลไค้นุ่นให้ครบทุกครัวเรือนในอนาคตโดยอาศัยกลไกของอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกและการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในพื้นที่
ก็คือเรื่องของปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม ซึ่งถือว่าเป็นปัญหาสำคัญที่ทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนจะต้องให้ความสนใจแล้วก็ให้ความร่วมมือกันเล็งเห็นถึงปัญหาว่ามันเป็นปัญหาระดับชาติ ซึ่งการจัดตั้งกองทุนธนาคารขยะของ ตำบลไค้นุ่นเราก็ถือว่าเป็นการจัดตั้งในลักษณะที่เป็นกลไกที่จะเอามาส่วนช่วยเหลือในการที่จะขับเคลื่อนทำให้ปัญหาสิ่งแวดล้อมในพื้นที่เราลดน้อยลง ความคาดหวังก็คืออยากให้ประชาชนทุกคนทุกภาคส่วนได้ช่วยกัน แล้วก็นำต้นแบบของกองทุนธนาคารขยะของตำบลไค้นุ่นไปเป็นต้นแบบนะครับ แล้วก็ขยาย ครอบคลุมทั้ง 3 หมู่บ้านของท่านเองแล้วก็ขยายวงไปสู่ตำบลต่างๆในอำเภอห้วยผึ้ง